แหล่งรวมจำลองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยใน 76 จังหวัด โอ้โห ไม่ธรรมดา
ที่นี่ก็ยังมีรถตุ๊กๆที่พร้อมให้บริการพาชมวิวได้อย่างฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย หรือใครที่เอาจักรยานหรือยานยนต์ส่วนบุคคลมาก็สามารถชำระพร้อมค่าตั๋วได้เลยค่ะ ไปกันเลย ป้าแดง สู้ นี่คือทางเข้า0กิโลของเมืองโบราณค่ะ เราจะพาไปอินโทรย่อยๆนะคะ ส่วนใครที่ต้องการมาสูดอากาศสบายๆสีเขียวก็ขอให้เลี้ยวแวะเข้ามาที่จังหวัดสมุทรปราการเมืองโบราณ พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลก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  ไม่รอช้าค่ะ วันนี้มากับป้าแดงมีแรงปั่น สบายสบายชิลๆ ใช้ยานพาหนะที่สะดวกกระทัดรัด จากจักรยานคู่ใจ และนี่คือน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆ เป็นเสี้ยว 0.0.0.0.01 ของเมืองโบราณกับความงดงามที่อยากให้ทุกคนมาชื่นชมและเรียนรู้วัฒนธรรมศิลปะต่างๆ และสถาปัตยกรรมที่มาที่ไปใน 76 จังหวัดของประเทศไทยที่รวมอยู่ที่นี่ เมืองโบราณ
สำหรับเราคือเมืองโบราณ
มาชมด้วยตา ได้ยินกับหู และได้กลิ่นของธรรมชาติที่นี่กันนะคะ
กับพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะ มีโอกาสอย่าลืมแวะมาชมกันนะคะ แล้วก็มาศึกษา วัฒนธรรมเยอะแยะเลยสำหรับเด็กๆ ให้ความรู้เด็กๆนะคะ ก็เขามีแผนที่มีข้อมูลให้ทั้งเป็น ลักษณะเสียงแล้วก็ ลักษณะที่เป็น exhibition ที่เป็นข้อมูลแต่ละจุดนะคะ ให้ได้รับ ความรู้ที่มาที่ไปว่าแต่ละสถานที่นั้นมีที่มาที่ไปยังไงนะคะนี่เห็นไหม ตรงนี้เราอยู่กันที่จังหวัดลพบุรี ความกิ๊บเก๋คือเขามีคำขวัญให้เด็กๆเรียนรู้ด้วยค่ะ คำขวัญของจังหวัด คืออะไรนะคะลพบุรีจังหวัดคืออะไรนี่ วังนารายณ์คู่บ้านศาลพระกาฬคู่เมืองปรางสามยอด ลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพองก็คือเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาของคำขวัญด้วยนะคะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิกก้อง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ความกิ๊บเก๋อยู่ที่ มีต้นไม้ บอกด้วยว่าเป็นต้นอะไรนะคะ เป็นต้นประจำจังหวัดหรือเปล่านะคะ ถ้าให้เดานะ ก็จะเป็นต้นพิกุล มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยเพื่อให้ความรู้น้องๆ และที่สำคัญสเกลที่อยู่ต่อหน้าเราคือ 1:3 ค่ะ นี่ค่ะ location นี่ QR code น่ารักน่ารักกิ๊บเก๋ พร้อมทั้งข้อมูลโดยย่อเพื่อให้รู้ถึงที่มาที่ไป นะคะ ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย แล้วก็เด็กๆสามารถเข้าไปดูข้างในได้เลยค่ะ จริงๆเราจอดจักรยานตรงนี้ แล้วเราก็เข้าไปข้างในได้เลยนะ เป็นนกจริงๆ เป็นแหล่งธรรมชาติจริงๆค่ะ นี่ อันนี้แมวเมืองโบราณนะจ๊ะ ป้าแดงไปหาที่ เย็นๆนั่งพักก่อน <laughs> โอเค
แหล่งรวมจำลองประวัติศาสตร์ของประเทศไทยใน 76 จังหวัด โอ้โห ไม่ธรรมดา คือทำได้กว้าง เปิดกว้างมาก แล้วก็เป็นสถานการเรียนรู้ที่ดีเลยค่ะ เมืองโบราณเนาะ มาตั้งแต่เด็กจนแก่ก็ยังไม่เบื่อ
ที่นี่มีจุดแวะพักเยอะแยะมากมายให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจค่ะ จะนั่งอ่านหนังสือหรือสูดอากาศ มอง location และ landscape ที่กว้างแล้วก็โปร่งโล่งตา ติดหนังสือมาสักเล่มก็ฟินไม่เบาเลยทีเดียว เวลาผ่านไปรวดเร็วค่ะ อยากจะมีเวลาโอกาสที่ดีๆเนาะมาอ่านหนังสือหรือว่ามาใช้กิจกรรมในพื้นที่แห่งนี้ ยาวๆบ่อยๆก็สามารถทำเป็นบัตรรายปีได้เลย วันนี้เราก็ลาไปก่อนเพราะว่าฝนมาแล้ว No Sequence Enjoywoolife จะพาไปเที่ยว จะพาไปเตร็ดเตร่ที่ไหน ติดตาม ครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ